สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 156 ถ้ากรณีถ้าออกจากมาตรา 33 และรับชราภาพไปแล้วช่วงหนึ่งคือตอนนั้นอายุ 56 ปีแล้วเขาให้ต่อมาตรา 39 จนมาถึงอายุ 58 ปีแต่ถ้าผมออกจากมาตรา 39 ตอนอายุ 60 ปีจะได้เงินชราภาพเท่าไหร่ครับอยากทราบขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไล่ทีละส่วนนะครับคุณออกจากงานแล้วก็รับเงินชราภาพมาช่วงหนึ่งนะครับน่าจะ ไม่เกิน 6 เดือนนะครับเพราะคุณบอกว่าคุณมาสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 นะครับตอนนั้นอายุ 56 ซึ่งอายุ 56 เนี่ยก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่ามันหมายถึงช่วงไหนกันแน่คือช่วงที่ ออกจากงานเนี่ยคือ 56 ปีบริบูรณ์หรือเปล่าหรือว่า รับบำนาญมาแล้ว 56 ปี บริบูรณ์ไหมนะครับไม่มั่นใจว่าบริบูรณ์หรือไม่เพราะว่าถ้าไม่บริบูรณ์เนี่ย มันมีผลนะครับต่อการคิดคำนวณบริบูรณ์กับไม่บริบูรณ์เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะครับคือมันอาจจะทำให้จำนวนเดือนเนี่ยคลาดเคลื่อนกันอาจจะ1เดือน2เดือนหรือมากสุดอาจจะคลาดเคลื่อนกัน ถึง11เดือนนะครับดังนั้น เมื่อ ข้อมูลมาไม่ชัดเนี่ยผมจะต้องแปลงข้อมูลให้ชัดก่อนและเมื่อผมแปลงเนี่ยผมก็คาดว่าบางทีมันอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงของคุณนะครับก็ถือว่าดูเอาไว้ คร่าวๆก็แล้วกันนะครับหรือคนอื่นเนี่ยก็ คงจะไม่ได้คาดหมายให้มันตรงกับตัวคุณอยู่แล้วเพราะคนอื่นเขาก็จะดูเป็นแค่ความรู้นะครับมันจะ ไม่ได้ตรงก็เฉพาะตัวคุณเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับสมมุติว่า56เนี่ยคือ56ปีบริบูรณ์นะครับและคุณรับบำนาญมาตอนอายุ55กว่าๆอาจจะเป็น55ปีกับเท่าไหร่7เดือน8เดือนนะครับก็คือมาจนถึงอายุ56ปีบริบูรณ์เนี่ยไม่เกิน6เดือนหลังจากที่รับบำนาญมานะครับเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะมันจะได้รู้ว่าจุดสิ้นสุดจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มตรงไหนและไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ แล้วเขาให้ต่อมาตรา 39 คุณจะใช้คำว่าแล้วเขาให้ต่อไม่ได้นะครับเขาคนนั้นคือใครครับเขาคนนั้นที่คุณอ้างถึงเนี่ย ไม่มีนะครับที่จะมามีอำนาจ บอกให้คุณต้องต่อมาตรา 39 จะอ้างว่าเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเขาสั่งให้ต่อก็คงไม่ใช่หรือใครก็ไม่รู้มาสั่งให้ต่อ ก็ไม่น่าจะใช่ถึงแม้จะสั่งบังคับอย่างไร มันก็คือสิทธิ์ของคุณน่ะคุณจะต่อไม่ต่อ มันก็คือสิทธิ์ของคุณนะครับเพราะมาตรา 39 คือภาคสมัครใจครับ และยิ่งคุณมาบอกแบบนี้แล้วมีคนมาอ่านเนี่ยก็ยิ่งจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่คิดว่าถ้าออกจากมาตรา 33 เนี่ย จะต้องสมัครมาตรา 39 เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย มันน่าจะเป็นเหตุการณ์แค่ว่ามีคนมาแนะนำให้คุณสมัครมาตรา 39 คุณก็เลยสมัครใจแล้วก็สมัครนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ ผมสรุปประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัครหรือไม่สมัคร ไม่มีใครบีบบังคับได้ อย่างมากแค่แนะนำครับ แนะนำสุดท้ายตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจก็คือตัวเราเองครับ เอาเป็นว่าคุณสมัครแล้วก็แล้วกัน ก็คือคุณสมัครใจเองนั่นแหละ แล้วก็ส่งมาตั้งแต่อายุ 56 ถึง 60 ปี และ 60 เนี่ยผม ก็ขอ ใช้เป็น 60 ปีบริบูรณ์ก็แล้วกัน เพราะอย่างที่บอกครับ ถ้าไม่บริบูรณ์แล้วเนี่ย มันอาจมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ดังนั้น 56 ผมก็ถือว่า 56 บริบูรณ์นะครับ เพราะคุณไม่ยอมบอกมาเองนะครับ แล้วก็ 60 เนี่ย ผมก็ถือว่า 60 บริบูรณ์นะครับ เพราะถ้าไม่บริบูรณ์เนี่ย คุณต้องบอกด้วยว่า 56 ปีกับกี่เดือน แล้วก็ถึง 60 ปีเนี่ย 60 ปีกับกี่เดือน หรือประมาณอายุ 56 เนี่ย เป็น 55 ปีกับกี่เดือนนะครับ มันมีผลนะครับ 56 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปีบริบูรณ์ ก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด 4 ปีเต็มๆ เท่ากับ 12 เดือนเต็มๆ 4 ครั้ง มีผลทำให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 1.5% ทุกๆ 12 เดือน ดังนั้นครับ 1.5 ทั้งหมด 4 ครั้ง ก็เท่ากับว่ามีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 6% ครับ และคุณถามว่า จะได้บำนาญเท่าไหร่ถ้า ออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ตอนอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ผมก็คงบอกไม่ได้เพราะคุณไม่ได้บอกมาว่าคุณรับบำนาญที่ฐานค่าจ้างเท่าไหร่ในตอนแรก ผมบอกคุณได้แค่ว่าคุณจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 6% และที่แน่ๆครับ คุณได้บำนาญเยอะกว่าที่ได้รับไปครั้งแรกอย่างแน่นอน เพราะคุณคือคนที่เคยรับบำนาญไปแล้ว แล้วคุณมาสมัครเป็นผู้ประกันตน เมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตน คุณจะถูกงดจ่ายบำนาญ ดังนั้นคุณคือผู้ถูกงดจ่ายบำนาญ ผู้ถูกงดจ่ายบำนาญ เมื่อออกจากการเป็นผู้ประกันตน และกลับมารับบำนาญอีกครั้งหนึ่ง บำนาญจะถูกคิดคำนวณโดยใช้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ฐานเดิม ฐานเดียวกันกับที่เคยใช้รับบำนาญไปก่อนที่จะ ถูกงดจ่ายบำนาญ สมมุติฐานเดิมคือ 13,000 บาทนะครับ คุณกลับมารับบำนาญอีกครั้งหนึ่ง ก็ใช้ฐาน 13,000 บาท ซึ่งฐานค่าจ้างในตอนที่มาเป็นผู้ประกันตนแล้วถูกงดจ่ายบำนาญเนี่ย จะไม่เอาไปเป็นค่าเฉลี่ยไม่เอาไปคิดด้วย โดย มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยก็จะไม่มีผลนะครับ แต่สิ่งที่ มีผลแน่นอนคือ ระยะเวลาเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ ดังนั้น ระยะเวลาเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มฐานไม่ลด จึงสรุปได้ว่าคุณได้บำนาญเยอะกว่าเดิมอย่างแน่นอนแต่จะเป็นเท่าไหร่นั้นคุณก็ต้อง ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์เอาเองถ้าเปอร์เซ็นต์เดิมคุณเป็น 20% คุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์ใหม่เป็น 26% หรือเปอร์เซ็นต์เดิมคือ 23% คุณก็จะได้เป็น 29% ของฐานค่าจ้าง ที่ใช้เป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายในการคิดบำนาญนั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ